ສຸກສະບາຍດີ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกບ່ອນ ວ່າຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ທີ່ຢູ່ ກ ທ ມ ແລະຜູ້ຕ່າງປະເທດ ຕື່ນຕອນເຊົ້າໆພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເກັບກວາດເມື່ອຄືນນີ້ ໂອ້ຍ ມ່ວນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງຄືบึงทะเล เก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนหัวแลงก่อนขึ้นเวทีนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันเลย เริ่มมาแล้วพี่น้องเนาะ ขึ้นว้ายเป็นแต่หัวค่ำพี่น้อง เอานี่เอามาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเนาะ แต่หัวค่ำแต่เริ่มต้นมามีแต่สาวๆมีแต่ผู้สาวพี่น้อง ผู้สาวส่ำเล็กส่ำน้อยส่ำใหญ่พี่น้องหลายหลาย ทางบึงทะเลมีคืนแรกพี่น้องคืนแรกตัวนี้ มันก็สิเป็นคืนแรกเนาะพี่น้องเนาะคืนทำอิฐแต่หัวค่ำพี่น้อง ก็ดีใจหลาย เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้มาอุ่นหนาฝาคั่ง ระบบเพิ่นก็เอ่อป้องกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ระบบป้องกันเพิ่นดีเลย นี่ตอนหัวค่ำนี่เนาะพี่น้องโอ้ยมาอุดหนุนน้ำก้อนคือว่าน้ำแข็งเนาะพี่น้อง พี่น้องเนาะเพิ่นมาบ่ได้ว่านั่นเลยพี่น้องเอ้ยความเดือดกำลังสิปะทุอยู่หน้าร้าน ว่าซั่นเถาะเฮียบอยขายน้ำแข็ง พี่น้องเนาะ แต่เมื่อคืนก็มีแต่เพิ่นวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆเนาะพี่น้องนี่นี่เอ้ยกำลังเลยพี่น้องนี่เสื้อแดงๆนี่กำลัง เพิ่นกำลังเอ่อ ว่าซั่นเถาะกำลังสร้างบรรยากาศออกมาข้างนอกพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะข้างนอกซะก่อน อยู่ข้างนอกนี่ก็สิอู้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย มีแต่วัยรุ่นเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็แปลกคือกัน มีวัยรุ่นมีรุ่นใหญ่รุ่นกลางจนไปฮอดรุ่นเดอะเนาะพี่น้องเนาะ มีทุกรุ่นคืนนี้แต่ว่าสาวๆก็หลายหลายงามงามเด้อเมื่อคืนนี้พี่น้องมีแต่ผู้งามๆผู้สาวก็ได้นี่ วัยรุ่นก็มีแต่ผู้หล่อๆ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนี่ เฮาพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเอ่อ บรรยากาศ ก่อนขึ้นเวทีว่าซั่นเถาะเออ บรรยากาศก่อนขึ้นเวทีเฮาก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งว่า มันเป็นแนวใดมันอยู่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นแนวใดบรรยากาศว่าซั่นเถาะคนมาแนวใดเนาะพี่น้องมีแต่ผู้สวยๆหล่อๆงามๆนี่พี่น้อง สาวๆมารอซื้อเอ่อหมากม่วงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มเลาะอยู่ในงาน แข่งเรือพี่น้อง งานแข่งเรือบึงทะเลเด้อพี่น้องเด้อ ก็มื้อแลงเป็นมื้อสุดท้ายคือมื้อแลงพี่น้องเป็นมื้อสุดท้ายก็คือ เสพงานมื้อสุดท้ายก็มื้อนี้เป็นมื้อเอ่อชิงชัยเนาะพี่น้องเนาะคือวันที่เจ็ดเป็นมื้อชิงชัย ชิงชนะเลิศของเรือนี่พี่น้องวัยรุ่นแต่งตัวยุคเก้าสิบบ่นี่ คือแต่งตัวแบบกัมพูเดีย แต่งตัวยุคเก้าสิบเนาะพี่น้องนี่ผู้มานั่งรอท่าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ผู้สาวก็มีแต่ผู้งามๆนี่ล่ะ คือเห็นเลยพี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้ เห็นเห็นโลดพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งโลด สาวมีแต่ผู้หล่อๆ ผู้บ่าวก็ได้ มีผู้งามๆพี่น้องเนาะ เนี่ยแต่ว่าการเอ่อเข้มงวดในการเข้าเพิ่นก็ โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้เพิ่น โอ้ย เข้มแข็งหลาย ป้องกันเพิ่นดีหลาย นี่พี่น้องสาวๆนี่ โอ้ย บางคนก็ว่าเป็นมากับหมู่เนาะพี่น้องเนาะ มากับหมู่นี่ล่ะ ตัวนี้มากับหมู่นี่สาวๆนี่ นี่เด้ นี่นี่ สู้ๆว่าซั่น นี่พี่น้องนี่คณะป้องกันเพิ่นคือ ป้องกันก็คือมีตำรวจทหารเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้เข้มงวดได้ทางเข้าเนาะพี่น้อง เพิ่นสิกวดอาวุธเนาะพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นสิกวดอาวุธอยู่นี่ ใครถืออาวุธมาก็บ่ให้เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิกักตัวไว้ซะก่อนจั่งว่ากันนี่พี่น้อง เข้มแข็งเอ้อ สาวๆ สาวๆสงสัยบ่ได้กวดตินี่ <laughs> พี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ป้องกันเพิ่นเข้มแข็งหลายพี่น้อง คืนเห็น โอ้ย ชมเชยเด้อพี่น้องเด้อ ชมเชยเอ่อคณะป้องกันเพิ่นนี่ บางคนก็มากับลูกกับหลานเนาะพี่น้องเนาะ มาชมมาเชียร์พี่น้อง มาชมมาเชียร์พี่น้อง เอ่อหนุ่มแสงเดือนนี่นี่เห็นสาวๆนี่ สาวเสื้อดำสองคนมาเป็นคู่เด้พี่น้อง ว้าโธ่นี่เนาะ บ่ต่ำว่าสูงว่าขาวว่าดำเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มแสงเดือนยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็นบ่นี่ ว้าโธ่ ผู้สาวผู้บ่าวจะมาหลายแท้เนาะพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้างนอกอีก นี่แหละพี่น้องสิเห็นนี่พี่น้อง โอ้ย ร้านค้าห้างห้าห้างร้านขายนะพี่น้องหลายหลายนี่ โอ้ ผู้สาวเมื่อกี้สองคนนี่พี่น้องเพิ่นลอยมากินหยังนี่ โอ้ กินยำ อ่า มาเด้อมาเด้อเพิ่นว่ามากินยำนำกัน แต่ก็ขอบใจเพิ่นหลายนะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่พาน้องเลาะไปซะก่อนทางเบื้องพี่ทางนอกทางใน บรรยากาศอยู่ในงานพี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็สิมีผู้บ่าวผู้สาวเล็กๆแดงๆพี่น้องมาชมคือว่าแล้วเพิ่นหาก็มีงานเพิ่นว่าหาก็ได้จัดงานแข่งเรือเพิ่นบ่ได้จัดมาหลายปีเลยพี่น้องนี่มามีผู้สาวนี่หลายคนมายืนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมีมาชมมาเชียร์มาปาเป้าปุ้มเป้าผู้สาวแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะบุญบ้านนั้นบ้านนี้มื้อแลงอย่าลืมเด้อมาเล่นนำอีกเด้อมื้อแลงเด้อพี่น้องคืนสุดท้ายเด้อถ้าเห็นแล้วนี่พี่น้องนี่นี่นี่โอ้ยสาวๆส่ำน้อยล้วนๆเลยพี่น้องนี่นี่โอ้สาวหาวเลยนี่ผู้นี้ <laughs> พี่น้องเนาะก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องเนาะ ยังว่ามีพี่มีน้องเนาะพี่น้องเนาะ มาโอ้มาลมมาเล่นนำ <coughs> ขอบใจหลายๆที่นะพี่น้อง มีครบเมิด ลูกเด็กเล็กแดง มีสู่ผู้สู่คน เขาว่ารอถ่าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิขึ้นเวทีก็ประมาณ เอ่อ สามทุ่มเนาะพี่น้อง คือขึ้นเวทีทำการแสดงนี่ครับ แต่ว่าครับก็สิเป็นดีเจเนาะพี่น้อง เปิดถ่าพี่ถ่าน้อง อยากให้พี่ให้น้องรอถ่าว่าซั่นเถาะ ก็ถ่าพี่ถ่าน้อง ถ่าพี่ถ่าน้องมาก็ทำการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ม่วนซื่นไหลหน้าเวทีเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง นี่บรรยากาศก่อนขึ้นเวที เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ มาเห็นพาพี่น้องไปเบิ่งของงามๆสวยๆ เสื้อตัวนี้มันงามครับ <laughs> พี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่นั่นน่ะผู้สาวก็มี บรรยากาศบุญช่วงเฮือพี่น้อง ก่อนขึ้นเวที ก็เลยพาพี่พาน้องเนาะพี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนขึ้นก็มีหยังแหน่ มีปลาโป่งปลาเป้า โอ้ย คนมาในแข่งในงานเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเป็นมื้อแรกพี่น้อง เป็นคืนแรกที่ให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย ดึกมาแล้วขนาด พี่น้องเนาะ ก็มีแต่ผู้หล่อๆนี่ว่าพี่น้อง รอถ่าพี่น้อง รอถ่าเขา ถ่าพี่ถ่าน้องเขามาในงานเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่า มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ว่าสิไลฟ์สดอยู่พี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศมันบ่ให้ บ่ให้แนวใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ บรรยากาศมันบ่ให้แนวใด ก็คือเน็ตช้าช้าพี่น้องเอ้ย ไลฟ์ยามใดเน็ตมันช้าพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใด จักสิแก้ปานใด จาก็ได้ สิพยายามแก้นี่พี่น้อง บรรยากาศ มีแต่ผู้งามๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มีผู้หล่อๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางบึงทะเล บ้านกาลองใต้ กาลองเหนือ เมืองพะลานเนาะพี่น้องเนาะ พะลานใต้ พะลานเหนือ พะลานกลางล่ะ ออกไปทางพุ้นก็ทางแก้งพามเนาะพี่น้องเนาะ นากลางเซเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปทางพุ้นนากลางเซ นาทม พุ้นมาหมดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ โอ้ย เพิ่นว่ามื้อแลง มื้ออื่นสิมาใหม่เด้อ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อแลงนี่สาวๆนี่ สาวๆบ้านเฮาเนาะพี่น้อง สาวบึงทะเลเพิ่นก็ได้มา โอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ แต่ว่าพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เพิ่นกำลังสิเข้ารำวงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในรำวงนั่น การกวดขันเพิ่นแท้ๆเด้พี่น้องนี่ การกวดขันเพิ่นสิบ่ให้ถืออาวุธเข้าไป เพิ่นกันตีฆ่าบาโบยเนาะพี่น้องเนาะ คันว่ากันอาละวาด กันอาละวาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่สาวๆนี่ เอ้ย มีแต่ผู้งามเด้พี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้นี่เด้ ของแท้เด้นี่พี่น้อง นี่ วัยรุ่นก็มีผู้หล่อๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ หาว่าจ่าตั๋วบ่แม่นนี่ แม่ค้าซาวขายกันพี่น้องนี่ ข้าวปุ้นบ่ มีข้าวปุ้นมีเอ่อข้าวเมาเนาะพี่น้องเนาะผลหมากรากไม้ไข่ลูกโอ้ยพี่น้องเอ้ยซ้ำสิกินคันไผมางานเมื่อคืนนี่แท้ๆพี่น้องก็จังว่าพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนขึ้นแต่ว่ามื้อแลงนี่สิพยายามหาสัญญาณตรงที่ว่าไลฟ์สดได้เนาะพี่น้องเนาะอยากให้ไลฟ์พี่น้องได้เบิ่งนำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องได้ไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่พี่น้องนี่ป้องกันเพิ่นโอ้แท้ๆได้กลับมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนี่พี่น้องนี่เพิ่นกวดขันให้ได้พี่น้องนี่เห็นบ่แท้ๆเนาะเจ้าสาวลูกสาว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะแท้ๆได้พี่น้องเด้อก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศตอนนี้อืมสาวๆเพียบเลยนะพี่น้องเนาะบางคนก็มาเป็นหมู่บางคนก็มาเป็นกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็มากับผู้สาวบางคนก็มาเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าส่วนหลายเมื่อคืนนี่มากะมาเป็นกลุ่มหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็มาเป็นคู่นำก็มีคู่ผู้หญิงคู่ผู้ชายเป็นแฟนนำก็มีนะพี่น้องนี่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 สาวๆเนี่ยสาวผู้นี้เห็นบ่มาเป็นกลุ่มนะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นว่านั่นนี่ตัวเพิ่นว่ามื้ออื่นเด้อว่าซั่นก็สิมาอีกเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเพิ่นไปเชียร์หน้าเวทีนะพี่น้องเนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าอะไรอยู่หน้าเวทีคันจาบ่พากย์สดอันนี้ก็บ่ได้นะพี่น้องขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังมันลิขสิทธิ์มันหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้เปิดสร้างรายได้มันก็อันนี้นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องก็ยังติดแดงเด้นี่นะแม่ค้าแม่ค้าก็งามงามแม่ค้ามักสไลเดอร์นี่นี่นี่พี่น้องพากันเลาะพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งอีกส่วนหนึ่งของเบื้องวัดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้คันว่าวันที่เจ็ดเพิ่นก็สิมีการหดสงฆ์พระเถระเนาะพี่น้องเนาะคือพระครูอยู่นี่เนี่ยว่าซั่นผู้สาวเอ้ยเพิ่นหยอกเล่นกับกล้องดีตัวบางคนก็ยังเขินๆอายอยู่ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องเห็นอยู่ไสก็มามาเว้ามาจาจิโจยมาเว้ากันได้ฝากชื่อฝากเสียงกันได้นะพี่น้องนี่สู้เด้อว่าซั่นฮะสาวบ้านเฮาสาวเอ่อบึงทะเลสาวนากังเซนะพี่น้องเนาะนี่แหละจะว่าน้องพี่น้องไปปุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะอยู่นำกันคนลาวเฮาไปปุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเนี่ยพี่น้องมาเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีเด้พี่น้องมาก็ได้โอ้ยบ่อยากวัยรุ่นผู้บ่าวเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ส่ำนี้ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกทุกบอลฝั่งลาวฝั่งไทยผู้ที่อยู่กทมและผู้อยู่ต่างประเทศอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี